สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน รวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ หรือว่าดูเพื่อ เอ่อเป็นกำลังใจดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร ขอดูการงานหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ มงลงเลยทีเดียวนะ หนึ่งเหรียญค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ สี่ดาบนะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ สำหรับใครที่ว่างงานและหางานอยู่ ในเดือนนี้นะคะ คุณโชคดีมากๆเลย ไม่ใช่โชคดีสิ อาจจะเป็นเพราะความรู้และความสามารถของคุณนะคะ ที่นะคะจะได้รับการรับเลือก จะได้รับการ เอ่อ เขาเรียกว่าส่งมอบโอกาสนะคะ ในเรื่องราวของการงานนะคะ ใครที่ว่างงานนะคะ อย่าย่อท้อ อย่ายอมแพ้นะคะ อย่าเขาเรียกว่าขี้เกียจนะ การงานในเดือนนี้ถ้าหากใครหางานอยู่ขยันหางาน แล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆเหล่านั้นนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำนะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้รับมอบหมายงานที่ดี ได้รับมอบหมายงานใหญ่นะคะ ที่จะสามารถที่จะพิสูจน์ความสามารถในตัวคุณนะคะ หรือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมทีมนะคะ กับคนเก่งๆเยอะแยะมากมายในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานนะคะ ทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ถามว่ามีอุปสรรคไหมมีค่ะ แต่คุณสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นได้ แล้วก็ทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ตามเวลากำหนดเวลาได้ ใครที่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนะคะ คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากทีมนะคะ จากเพื่อนร่วมงาน จาก เอ่อ เขาเรียกว่าผู้รู้นะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายบอสนะคะ เขาก็จะเมตตานะคะ ให้คำแนะนำให้ การช่วยเหลือนะคะชาวราศีกันลัคนากันได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น กิจการเล็กหรือใหญ่ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะในเดือนนี้นะคะจะมีโอกาสดีๆที่คุณจะได้รับเอ่อเขาเรียกว่า ได้รับความไว้วางใจ จาก partner จากลูกค้านะคะในการซื้อสินค้าในการดิวสินค้าหรือตัวคุณนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในการคิดริเริ่มนะคะที่จะมองอนาคตตลาดที่ไกลมากยิ่งขึ้นอาจจะมีการวางแผนเพื่อที่จะนำเข้าส่งออกนะคะสินค้านะคะ พาสินค้าให้ไปสู่สายตาลูกค้าภายนอกนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นการวางแผนในช่วงเดือนนี้นะคะและก็ในส่วนของบริวารลูกน้องนะคะก็ยังอยู่ในโอวาทนะคะสามารถที่จะควบคุม control ให้อยู่ในกฎและระเบียบได้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานอ่าไม่ใช่การงานสีการงานผ่านไปแล้วเนาะการเงินนะคะการเงินของชาวราศีกันลัคนากันนะคะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรถ้ามีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือโอกาสอะไรก็จะขึ้นมาในส่วนของ การเงินเลยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ เป็นไพ่ชาริออตนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะการเงินของชาวราศีกันลัคนากันนะคะระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินสูญหายทรัพย์สินสูญหายในที่นี้คุณอาจจะไม่ได้โดนขโมยหรอกแต่คุณอาจจะแบบวางแล้วลืมที่อะไรประมาณนี้ก็ได้หรือร้ายแรงมากที่สุดก็นั่นแหละค่ะนะคะมีคนหยิบไปนะคะดังนั้นต้องรอบคอบในเรื่องราวของทรัพย์สินการเงินนะคะแล้วก็ การเงินของชาวราศีกันลัคนากันนะคะในเดือนนี้นะคะจะมี ไพ่บอกให้ระมัดระวังมากกว่านะคะระมัดระวังทรัพย์สินสูญหายที่ไม่บอกเนาะแล้วก็วางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นนะคะของมันต้องมีไม่ต้องมีบ้างก็ได้นะคะหรือนะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เงินจะหมดไปกับการเดินทางนะคะจะหมดไปกับการเดินทางซะส่วนใหญ่นะคะและชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะนำเงินที่คุณมีอยู่ไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนในเรื่องราวของเอ่อเขาเรียกว่า ตลาดหลักทรัพย์นะคะหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะจะมีการวางแผนล่วงหน้านะคะตรงนี้เนาะ ในส่วนของโชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่รู้สึกว่ายังไม่มีนะคะแต่โชคของชาวราศีกันลัคนากันจะมาจากการเดินทางนะคะเดินทางแล้วเขาเรียกว่าได้โอกาสดีๆในเรื่องราวของการงานได้โอกาสดีๆในเรื่องราวของ connection ใหม่ๆอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไพ่ Justice ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สองดาบค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ในเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือในเรื่องราวของเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้าหากว่าคุณจะต้องเซ็นเอกสารหรือว่าเกี่ยวกับสัญญาอะไรต่างๆ คุณต้องดูให้ดีนะคะ รอบคอบอย่าประมาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อสุขภาพค่ะคอบ่าไหล่หลังเอวนะคะ ยกของหนักนะคะ ทำงานหนัก ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจไม่ผิดค่ะ แต่คุณอย่าให้งานมาทำร้ายคุณนะคะ ในส่วนของสุขภาพ ดูแลสุขภาพด้วย ถึงเวลาพักก็พัก ถึงเวลาทำก็ทำนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องราวของเอ่อการระมัดระวังนะคะ ในเรื่องราวของการลงทุนต่างๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็มองว่าให้วางแผนให้รอบคอบนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนแปลกหน้าได้ง่ายๆนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ขอให้ไพ่แนะแนะนำนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ World ค่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ King อ่า ไม่ใช่ King สี่ Queen ถือไม้เท้านะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ การทำบุญเสริมดวง และเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ชาวราศีกันลัคนาการไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากๆว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อืม อาจจะเป็นใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่าในช่วงนี้ก็จะ เอ่อ ใกล้ที่จะมีพวก เอ่อ ทอดกฐิน อ่า ผ้าป่าสามัคคีนะคะ หรือร่วมงานบุญต่างๆ คุณอาจจะร่วมทำบุญลงทานก็ได้นะ ถวายน้ำแบบเป็นลงทานเป็น เป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นของกิน เป็นน้ำดื่ม อ่า ประมาณนี้นะคะ หรือจะทำบุญเกี่ยวกับ น้ำปานะก็ได้ ค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเขาเรียกว่าเครื่องกรองน้ำอะอะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวกับน้ำทำได้หมดเลยนะคะ เกี่ยวกับแสงสว่างทำได้หมดเลย หรือว่าอาจจะทำบุญกับมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กนะคะ ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ